ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่คงร่วมกันศึกษาพระธรรมคำสอนการศึกษาพระสัทธรรมนั้นเป็นมหากุศลจิตที่เนื่องด้วยปัญญาญาณนะคะเพราะเป็นธรรมชาติที่อยากจะรู้ความจริงในอริยสัจสี่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ประกอบด้วยปัญญาตามความเป็นจริง เป็นญาณสัมปยุตนั่นเองค่ะเราเมื่อมีความเข้าใจชัดเจนอย่างนี้นะคะเราจะได้ทำความเลื่อมใสในกุศลที่มีโอกาสได้ศึกษาพระสัทธรรมที่ถูกต้องถูกตรงร่วมกันมาโดยตลอดนะคะเพราะนี้เป็นธรรมชาติที่ประณีตมากเหลือเกินนะคะที่ได้โอกาสอันประเสริฐได้เกิดเป็นมนุษย์เพื่อพ้นจากวัฏทุกข์ค่ะขณะนี้เราศึกษาในการเจริญสติปัฏฐานภาวนากันอยู่จนมาถึงอสัมโมหสัมปชัญญะอันเป็นไปในสัมปชัญญะสี่ประการในข้อสุดท้ายนั้นเองนะคะและก็ได้ศึกษามาจนถึงการก้าวไปถอยกลับแลเหลียวคูเข้าเหยียดออกกระพริบตาเป็นต้นค่ะซึ่งก็ได้สาธยายในจุดเหล่านี้อย่างละเอียดพอสมควรนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกิจของจิตซึ่งมีอยู่สิบสี่ประการมันเป็นส่วนที่เป็นไปในวิถีจิตและวิถีวิมุตตจิตนะคะซึ่งก็มีสิบสี่กิจอันประกอบด้วยปฏิสนธิกิจภวังคกิจอาวัชนกิจทัศนกิจสวนกิจคายนกิจสายนกิจ ผุสนกิจสัมปติชนกิจสันติรณกิจโวทัพนกิจชวนกิจตถาลัมพนกิจและจุติจิตซึ่งในเรื่องของการกระพริบตาอ้าปากคูเข้าเหยียดออกนั้นก็ใช้ในส่วนของภวังคกิจอาวัชนกิจทัศนกิจสัมปติชนกิจสันติรณกิจโวทัพนกิจและชวนะค่ะหน้าที่ของจิตแต่ละขณะนั้นบรรดาจิตทั้งเจ็ดนั้นภวังค์ให้กิจคือเป็นเหตุแห่งอุปัติภพสำเร็จเป็นไป กิริยามโนธาตุครั้นยังภวังค์นั้นให้หมุนกลับแล้วจะให้อาวัชนกิจสำเร็จอยู่เพราะอาวัชนกิจนั้นดับไปจักขุวิญญาณจะให้ทัศนกิจสำเร็จเป็นไปเพราะทัศนกิจนั้นดับไปวิปากมโนธาตุจะให้สัมปติชนกิจสำเร็จเป็นไปเพราะสัมปติชนกิจนั้นดับไปมโนวิญญาณธาตุที่เป็นวิบากจะให้สันติรณกิจสำเร็จเป็นไปเพราะสันติรณกิจนั้นดับไปมโนวิญญาณธาตุที่เป็นกิริยาจะให้โวทัพนกิจสำเร็จเป็นไปเพราะโวทัพนกิจนั้นดับไปชวนะจะแล่นไปเจ็ดครั้งก็ในเรื่องของวิถีทางปัญจทวารนะคะเริ่มด้วย จิตที่เป็นภวังคจิตนั้นได้แก่อตีตภวังภวังคจรณะภวังคุปเฉทะแล้วในส่วนของกิริยามโนธาตุนั้นก็คือปัญจทวาราวัชนจิตมันเป็นจิตที่ทำให้วิถีจิตนั้นเกิดขึ้นค่ะถ้าจิตนี้ไม่เกิดขึ้นวิถีจิตทางปัญจทวารก็จะเกิดไม่ได้ต่อจากนั้นก็จะมีจิตที่เป็นจิตประเภทต่างๆห้าชนิดใช่ไหมคะคือทัศนกิจสวนกิจคายนกิจสายนกิจผุสนกิจค่ะทำกิจของตนของตนนะคะเปลี่ยนที่ตรงนี้เพียงตัวเดียวค่ะนอกจากนั้นก็จะเหมือนกันอีกทั้งหมดนั้นเองนะคะคือต่อด้วยจิตที่เป็นสัมปติฉันนกิจสันติรณกิจและโวทัพนกิจต่อจากนั้นก็จะเป็นชวนะที่จะแล่นไปเจ็ดขณะนะคะในบรรดาชวนะทั้งเจ็ดนั้นถึงในชวนะแรกการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาด้วยอำนาจความกำหนัดความขัดเคืองและความหลงว่านี้เป็นหญิงนี้เป็นชายจะไม่มีในชวนะที่สองก็ดีไปจนถึงชวนะที่เจ็ดก็ดีก็จะไม่มีแต่เมื่อวิถีจิตเหล่านี้แตกดับเป็นไปแล้วด้วยอำนาจจิตดวงแรกจนถึงจิตดวงสุดท้ายเหมือนทหารในสนามรบการแลตรงและการแลซ้ายแลขวาด้วยอำนาจความกำหนัดเป็นต้นว่านี้เป็นหญิงนี้เป็นชายก็จะมีทำให้เราเห็นอย่างละเอียดยิบเลยนะคะว่าในเรื่องของการจะมนสิการว่าเป็นหญิงเป็นชายไม่ใช่เกิดที่ชวนะทางปัญจทวารนะคะแต่เกิดหลังจากปัญจทวารไปแล้วนั้นคือต้องเป็นวิถีทางมโนทวารค่ะเพราะฉะนั้นชวนะเจ็ดดวงแรกที่เกิดขึ้นในปัญจทวารนั้นยังไม่ได้มนสิการว่าเป็นหญิงเป็นชายเพราะในเจ็ดขณะของชวนะนั้นยังเห็นเป็นปรมัตถธรรมค่ะถ้าจิตเห็นก็ต้องเห็นเป็นสีชวนะทั้งเจ็ดขณะนั้นรู้ปรมัตถ์ด้วยความเป็นกุศลหรืออกุศลก็แล้วแต่ขึ้นกับโยนิโสมนสิการซึ่งยังไม่ได้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่การกระทำกิจในวิถีจิตนั้นจะต้องมีการแตกดับของจิตดวงก่อนๆไป จึงจะมีจิตดวงใหม่เกิดขึ้นนะคะหากไม่มีการแตกดับของจิตดวงก่อนๆไปแล้วการเกิดของจิตดวงใหม่จะเกิดขึ้นไม่ได้การกระทำกิจในวิถีแรกที่เป็นไปทางปัญจทวารนั้นจึงต้องมีการดับไปทีละทีละขณะของจิตนั้นๆจิตดวงใหม่จึงจะเกิดขึ้นได้และในวิถีทางปัญจทวารนั้นยังไม่สำเร็จการแลตรงและการแลเหลียวต่างๆรวมถึงการพิจารณาด้วยความเป็นหญิงและเป็นชายต่างๆด้วยดังที่กล่าวไปแล้วเพราะยังเป็นสิ่งที่เป็นปรมัตถธรรมอยู่ค่ะซึ่งถ้าเป็นจิตเห็นก็เห็นแค่สีถ้าได้ยินเสียงก็เป็นเสียงที่เคาะเหมือนกับมีการดังก๊อกก๊อกถ้าเป็นกลิ่นก็เป็นกลิ่นต่างๆนะคะยังไม่สามารถจะบอกได้ว่านี้กลิ่นดอกกุหลาบนี้กลิ่นดอกมะลิเหล่านี้เป็นต้นค่ะแต่การทำกิจของจิตเหล่านั้นก็จะมีการแตกดับกันไปตามลำดับนะคะกว่าจะบอกได้ว่าเป็นกลิ่นดอกมะลิหรือกลิ่นดอกกุหลาบจะต้องมีการเกิดดับของจิตในวิถีจิตทางมโนทวารที่เป็นมโนทวารลำดับที่สามเป็นต้นไปค่ะเพราะว่าในแค่ลำดับที่สองของมโนทวารที่ต่อจากปัญจทวารนั้นยังเป็นปรมัตถธรรมอยู่ พึงทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะด้วยอำนาจเป็นมูลปริญญาในอิริยาบถบัพพานี้ดังที่พรรณนามานี้ก่อนก็เมื่อรูปปรากฏในจักษุทวารแล้วต่อจากภวังคจรณะในวงเล็บคือภวังค์ไหวซึ่งแปลเป็นไทยว่าอย่างนี้นะคะภวังคจรณะอยู่ตรงไหนอตีตภวังค์จำได้นะคะต่อด้วยภวังคจรณะนั่นเองเมื่อวิถีจิตมีอาวัชนะเป็นต้นเกิดขึ้นแล้วดับไปด้วยอำนาจทำกิจของตนให้สำเร็จในที่สุดชวนะก็จะเกิดขึ้นชวนะนั้นจะเป็นเหมือนชายที่เป็นแขกของวิถีจิตมีอาวัชนะเป็นต้นที่เกิดขึ้นก่อนในวงเล็บมาเยี่ยมถึงประตูคือตาในวงเล็บจักขุทวาร ที่เท่ากับเป็นเรือนแม้เมื่อวิถีจิตมีอาวัชนะเป็นต้นไม่กำหนดไม่ขัดเคืองไม่ลุ่มหลงในจักขุทวารที่เท่ากับเป็นเรือนของอาวัชนะเป็นต้นชวนะนั้นจะกำหนัดจะขัดเคืองจะลุ่มหลงก็ไม่ถูกเหมือนกับชายที่เป็นแขกเข้าไปขออะไรบางอย่างที่เรือนคนอื่นเมื่อเจ้าของบ้านนั่งนิ่งจะทำการบังคับก็ไม่ถูกฉะนั้นท่านยกตัวอย่างนะคะในจักขุทวารวิถี ซึ่งท่านก็กล่าวตั้งแต่ภวังคจรณะเมื่อมีการรับสีเข้ามานั้นภวังคจรณะนั้นเกิดขึ้นแล้วดับไปต่อด้วยภวังคุปเฉทะและเมื่อภวังคุปเฉทะดับไปจึงต่อด้วยอาวัชนะหรือที่เรียกกันโดยนัยยะเต็มๆว่าปัญจทวาราวัชนะนะคะอันนี้เป็นตัวเปิดประตูของวิถีจิตแล้วซึ่งท่านก็ไม่กล่าวในนัยยะต่อมาว่าตัวจิตคือจักขุวิญญาณจิตจึงเกิดขึ้นและก็ดับไปจึงต่อด้วยสัมปติชนะจิตซึ่งเกิดขึ้นและดับไปเช่นกันต่อด้วยสันติรณจิตเกิดขึ้นและก็ดับไปเช่นกันนะคะหลังจากนั้นก็มีจิตประเภทที่เป็นกิริยาค่ะก็คือโวทัพนะซึ่งหมายถึงว่าเป็นอาวัชนะสืบต่อมาซึ่งทั้งหมดในกลุ่มที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะตั้งแต่ภวังคจรณะเป็นต้นมานั้นเป็นจิตที่ไม่มีความรู้สึกรักใคร่กำหนัดขัดเคืองอะไรเลยนะคะและนั้นก็ถือว่าเป็นเจ้าของเรือนคือเจ้าของเรือนนั้นไม่มีความรู้สึกรังเกียจหรือรักหรือชังอะไรเลยผู้มาเยือนในที่นี้ก็คือชวนะค่ะจะมาทำตัวว่ารักสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือรังเกียจนู่นนี่หรือลุ่มหลงต่างๆนั้นสมควรไหมในเมื่อเป็นแขกนะคะส่วนเจ้าของเรือนนั้นกลับสงบเสงี่ยมเรียบร้อยจึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรใช่ไหมคะท่านกล่าวโดยนัยยะว่าอสัมโมหะสัมปชัญญะโดยเป็นเสมือนแขกดังที่พรรณนามานี้แขกจะต้องเป็นตัวที่เรียบร้อยใช่ไหมคะเพราะเจ้าเรือนยังเรียบร้อยแล้วที่สำคัญเจ้าเรือนเกิดแล้วก็ตายไปเป็นลำดับลำดับไปไม่มีเจ้าเรือนไหนที่ยังมีชีวิตอยู่เลยซึ่งเป็นแขกนั้นจะไม่ตายก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะก็ต้องตายไปในที่สุดอันหนึ่งจิตมีโวทัพนะเป็นที่สุดที่เกิดขึ้นในจักขุทวารเหล่านี้จะแตกดับไปในที่นั้นนั้นนั้นล่ะพร้อมกับสัมปยุตตธรรมจะไม่ประจวบกันเลยเพราะฉะนั้นจิตนอกนี้จึงเป็นไปชั่วคราวเท่านั้นแม้โวทัพนะนะคะซึ่งเป็นใหญ่ในที่นั้นก็ต้องตายไป พร้อมทั้งสัมปยุตตธรรมคือมีการแตกดับไปก่อนจิตดวงใหม่จึงจะเกิดขึ้นและแตกดับไปพร้อมด้วยสัมปยุตตธรรมและจิตแต่ละดวงแต่ละดวงนั้นจะไม่มีวันประสบพบเจอกันได้เลยเนื่องจากว่าต้องมีการแตกดับไปก่อนจิตดวงใหม่จึงจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นจิตแต่ละดวงพร้อมสัมปยุตตธรรมที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องมีการดับไปเป็นแน่นอนจิตดวงใหม่จึงจะเกิดขึ้นพร้อมสัมปยุตตธรรมที่เกิดในจิตดวงนั้นๆ จิตนอกนี้จึงเป็นไปชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะไม่มีใครเลยจะยั่งยืนถาวรนี่คือสิ่งที่ต้องพิจารณานะคะในอสัมโมหะแล้วก็ต้องพิจารณาความเป็นเจ้าเรือนความเป็นแขกที่จะไม่จุนจ้านเพราะมีปัญญาใช่ไหมคะไม่ใช่หลงโง่เซอะด้วยโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างไม่ใช่อย่างนั้นเพราะเป็นผู้มีปัญญาก็ต้องรู้นะคะกว่าจะมาถึงการเป็นชวนะคือตนเองซึ่งเป็นแขกนั้นก็มีการตายกันมาก่อนเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วนะคะก็จะรู้ว่าตนเองนั้นก็จะต้องตายเกิดแล้วก็ต้องตายไปพร้อมด้วยสัมปยุตตธรรมเป็นอย่างนี้ในการพิจารณาตรงนี้จึงให้เห็นว่าเป็นของชั่วคราวค่ะไม่มีใครอยู่อย่างถาวรในข้อนั้นผู้ศึกษาควรทราบอสัมโมหะสัมปชัญญะโดยความเป็นไปชั่วคราวอย่างนี้ว่าในเรือนหลังเดียวกันเมื่อคนตายกันหมดแล้วคนคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ซึ่งธรรมดาก็จะตายไปอีกในไม่ช้าเหมือนกันชื่อว่าจะยังมีความร่าเริงในการฟ้อนและการร้องรำเป็นต้นไม่ถูกฉันใดเมื่ออาวัชนะจิตเป็นต้นที่สัมปยุตแล้วในทวารเดียวกันแตกดับไปในที่นั้นๆนั้นเองแม้ชวนะจิตที่ยังเหลืออยู่ซึ่งก็จะมีการแตกดับไปเป็นธรรมดาภายในไม่ช้าเหมือนกันชื่อว่าจะยังมีความร่าเริงอยู่ด้วยอำนาจความกำหนัดความขัดเคืองและความลุ่มหลงไม่ถูกแล้วฉันนั้นเหมือนกันตรงช่วงนี้ก็เริ่มจากตอนที่ว่าต้องรู้จักว่าจิตเริ่มต้นที่จะทำให้เกิดในช่วงของวิถีทางปัญจทวารก็คือเริ่มจากภวังคจรณะนะคะแล้วก็มาอาวัชนะซึ่งเป็นกิริยาต่อจากนั้นก็เป็นวิบากจิตนะคะก็คือจักขุวิญญาณและเมื่อจักขุวิญญาณดับไป ก็ให้วิบากจิตคือสัมปติฉันนะซึ่งเมื่อดับไปก็จะเป็นวิบากจิตอีกคือสันติลนะและต่อจากนั้นมโนวิญญาณก็คือโวทัพนะซึ่งเป็นกิริยาก็ทำกิจ จึงตามด้วยชวนะเจ็ดขณะนี้คือชุดแรกที่ต้องรู้จักและก็ทำความเข้าใจแล้วในลำดับต่อมานะคะชวนะแรกในการที่จะเข้าถึงการแลตรงหรือแลเหลียวในทางปัญจทวารนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้หรือรวมทั้งจะเห็นเป็นหญิงเป็นชายก็ไม่ได้นั้นก็คือในทางปัญจทวารวิถีนั้นไม่สามารถเข้าถึงความเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นไปด้วยการแลการเหลียวได้ แต่กิจเหล่านี้จะเกิดขึ้นทางมโนทวารในลำดับต่อไป นี้คือปัญญาที่ต้องรู้ในอำนาจของมูลปริญญาในอิริยาบถบัพพานี้ซึ่งในช่วงนี้ต้องรู้เรื่องของจิตในวิถีจิตนะคะทั้งทางปัญจทวารและทางมโนทวารจึงจะเป็นมูลปริญญาในอันดับแรกก่อนหมายถึงว่าผู้ศึกษาต้องรู้จักจิตแต่ละดวงแต่ละดวงในวิถีทางปัญจทวารและวิถีทางมโนทวารและวิถีใดที่เป็นปัจจัยต่อการให้รู้ว่าเป็นหญิงเป็นชายหรือการแลการเหลียวเหล่านี้ว่าเกิดตรงวิถีใดนี้ต้องรู้ค่ะแล้วหลังจากนั้นท่านก็จะแสดงโดยนัยยะของความเป็นเจ้าเรือนกับแขกผู้มาเยือนโดยเจ้าเรือนนั้นก็ตั้งแต่ภวังคจรณะไปจนถึงอาวัชนะนะคะนี้คือส่วนของเจ้าเรือนซึ่งเจ้าเรือนนั้นเป็นวิบากจิตกับกิริยาจิตจิตทั้งสองประเภทนั้นไม่มีโลภะโทสะโมหะจึงไม่จุนจ้าน เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าเรือนเป็นอย่างนั้นชวนะนั้นควรที่จะสงบเสงี่ยมไม่จุนจ้านด้วยนั้นก็คือเป็นไปด้วยมหากุศลนั่นเองนะคะและต้องมีความเข้าใจว่าเจ้าเรือนนั้นเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายส่วนผู้มาเยือนนั้นเนี่ยจะร่าเริงเบิกบานอยู่ได้อย่างไรในเมื่อก็รู้อยู่ว่าเจ้าเรือนที่เรียบร้อยอย่างนั้นยังเกิดแล้วก็ตายยังเกิดแล้วก็ตายอยู่เลยแล้วตนเองผู้เป็นแขกเนี่ยมาปุ๊บจะไม่ตายได้อย่างไรก็ต้องตายไปด้วยใช่ไหมคะจะมาลุ่มหลงมัวเมา ร่าเริงเบิกบานอยู่ย่อมเป็นไปไม่ได้เมื่อหมั่นพิจารณาบ่อยๆอย่างนี้เห็นความแตกดับในการเกิดขึ้นในวิถีจิตของจิตแต่ละดวงแต่ละดวงย่อมไม่หลงไม่เพลินไม่มัวเมาด้วยความจุนจ้านเพราะรู้แล้วว่ามีแต่ความตายอยู่เฉพาะหน้า เห็นไหมคะว่าจู่ๆเราจะบอกว่าเราจะปฏิบัติปฏิบัติโดยไม่มีความรู้อะไรเลยจะเข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ไหมในเมื่อ เรื่องของพุทธประสงค์นั้นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจทั้งเรื่องของจิตสัมปยุตตธรรมที่เกิดพร้อมกับจิตคือเจตสิกต่างๆในจิตแต่ละดวงแต่ละดวงและจิตเหล่านั้นอยู่ที่ไหนอย่างไรในวิถีจิตก็ต้องรู้อีกแล้วอย่างนี้เราคิดว่าเราจะนั่งสมาธิเจริญวิปัสสนาโดยไม่รู้อะไรเลยได้ไหม ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะเพราะแม้จิตที่เกิดขึ้นตามลำดับในวิถีต่างๆนั้นก็เป็นทุกขอริยสัจนะคะยังไม่ใช่มรรคอริยสัจเลยทุกขอริยสัจก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยปรุงแต่งแล้วเหตุปัจจัยมันอยู่ทนทานต่อไปได้ยาวนานหรือเปล่ามันก็เป็นของชั่วคราวเท่านั้นเองนะคะ จิตแต่ละดวงจึงเป็นของชั่วคราวค่ะจะมาร่าเริงเบิกบานอยู่อย่างไร ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ